ชุดนี้เป็นพระสมเด็จดำนะครับที่ด้านหลังนี่เป็นอัญมณีนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็คือเนื้อจะดำแห้งนะครับแบบ ลักษณะเหมือนผงถ่านนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าผงเกสรนะครับ หรือผงที่ผสมพระสมเด็จเนี่ยหรือแป้งกระแจะเนี่ยนะครับเคลือบอยู่ที่บริเวณผิวทั้งหมดนะครับจะดูขาวๆซึ่งต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ย ก็เป็นชุดที่ส่งประกวดได้นะครับในรอบนี้นะครับเนี่ย ทั้งพิมพ์ นะครับ ที่เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับหรือพระศรีอริยเมตไตรและเนื้อนี้บอกไว้เลยนะครับถ้าเจอนะครับ ท่านเก็บแล้วเพราะว่าเป็นชุดที่มีประสบการณ์นะครับคือ มี สมาชิกนะครับท่านที่เคยพกพระชุดนี้เนี่ยนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าแคล้วคลาด ปลอดภัยเลยนะครับจากเหตุการณ์นะครับโดนลอบยิงเนี่ยนะครับก็คือยิงไม่เข้านะครับอันนี้คือเป็นประสบการณ์นะครับขึ้นอยู่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่อันเนี้ยทาง สมาชิกรายการเนี่ยท่านก็ นะครับเคย มาออกรายการนะครับเคยเล่าให้ฟังกันแล้วนะครับซึ่งผมก็ไปดูเสื้อ ที่เขาประสบเหตุมาแล้วนะครับก็ แล้วแต่ศรัทธานะครับแต่นี้เราแค่บอกเล่าให้ฟังส่วนพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวเรียวนะครับเห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยหลัง เหนือพระเกศมาราก็จะเป็นบัวเรียวนะครับแล้วก็ ฐานเนี่ย ขาเนี่ยนะครับจะไม่มีชายจีวรนะครับ องค์พระเนี่ยจะคล้ายๆพิมพ์เจดีย์เลยนะครับด้านหลังก็มีก้อนมีอัญมณีเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็ชุดหนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานคู่นะครับเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับเนื้อแบบนี้มีนะครับแล้วก็มีท่านที่พกเป็นประสบการณ์เนี่ย คือค่อนข้างออกไปทางคงกระพันชาตรีนะครับอันนี้คือ จากประสบการณ์ท่านที่พบมาแล้วบอกเล่านะครับ ลักษณะของพิมพ์ฐานคู่เห็นไหมครับอกร่องหูยานฐานคู่เราก็จะเห็นนะครับว่าฐานด้านบนนะครับหนึ่งคู่นะครับเป็นเส้นคู่ แล้วบริเวณที่ตรงกับฐาน แข้งสิงนะครับขาสิงกับฐานเขียงเนี่ย จะเป็นลักษณะเส้นนะครับปิดล้อมนะครับนี่นะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับก็จะมีอัญมณีที่ออกสีชมพูเข้มนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์สังฆาตินะครับเป็นพิมพ์สังฆาติ ซึ่งพระทั้งหมดนี้ยังไงก็ต้องผ่านการตรวจนะครับและผิวเนี่ยก็จะมีจริงๆแล้วเหมือนเป็นผงแป้งกระแจะเนี่ยครับซึ่งเป็นผงดินสอนะครับที่ใช้เขียน ผงดินสอที่ใช้เขียนเนี่ยจะมีดินสอเหลืองกับดินสอขาวนะครับ ถ้าเป็นดินสอเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นแป้งกระแจะหรือที่เรารู้จักกันในแป้งธนาคารผมเคยทำคลิปอธิบายการทำแป้งชนิดนี้ให้แล้วนะครับว่าเขาฝนยังไงนะครับและมีการทำดินสออย่างไรบ้าง พิมพ์สังคติเนี่ยถือว่าเป็นพิมพ์ที่สวยนะครับ คือมีลักษณะเป็น modern abstract นะครับเห็นไหมครับจีวรเนี่ยนะครับสังคติเนี่ยเป็นเส้นโค้งมาแล้วไม่มีลำตัวขององค์พระนะครับ ลักษณะแขนวงนะครับองค์นี้นะครับแล้วก็ ใบหูเป็นลักษณะหูช้างนะครับ คือพอทำพระกันเนี่ยให้เฉียงเอียงเฉียง เราได้มองเหมือนกับลักษณะว่าพระเนี่ยนะครับเอียงคอแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เห็นไหมครับลายเส้น องค์พระจริงก็ตรงนะครับแต่ว่าแค่ทำสังกติให้โค้ง อันนี้เนี่ยคือความสวยงามแล้วผมเชื่อว่า พระที่มี ลักษณะพุทธศิลป์แนวนี้นะครับมีความอาร์ตเนี่ยนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยมีลักษณะพิเศษเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของ การดีไซน์ที่ค่อนข้างร่วมสมัยทันสมัยนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นความนิยมในต่างชาตินะครับ ในอนาคตนะซึ่งเราเดินต่อไปนะครับเนี่ยกลุ่มนี้ครับเนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีความพิเศษเพราะนั้นเราถึงได้จัดประกวดนะครับ แล้วก็ตั้งใจนะครับที่จะดึงพระที่มีความพิเศษเนี่ยสู่การอนุรักษ์ อันนี้เดี๋ยวเราดู รัตนชาตินะครับที่อยู่หลังองค์พระนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจิ้มนะครับแล้วดู ค่านะครับ นี่นะครับ ค่านี้นะครับก็จะทะลุขึ้นมานะครับถึง นี่นะครับ ทูมาลีนเลยนะครับไหนผมให้ดูนะจิ้มอยู่นะครับนี่บริเวณนี้นะครับ เราดูที่เข็มนะครับผมขยับ เดี๋ยวนึงนะครับ ขยับนี่นะครับ เข็มอยู่ตรงนู้นนะครับนี่นะครับ อยู่ในส่วนที่เป็นทูมาลีนนะครับ ก็คือก้อนเนี่ยจะมีลักษณะนะครับ ออกสีชมพูนะครับถ้าเจอนะครับท่านเก็บไว้เลยนะครับ เราจะเห็นนะครับนี่คืออัญมณีนะครับ หรือรัตนชาตินะจะเห็นจะเป็นก้อนหินที่มีลักษณะสีนะออกไปทาง เขาเรียกว่าบานเย็นหรือสีชมพูนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าท่านเจอนะครับลักษณะนี้นะครับก็เก็บพระอย่างที่บอกครับเนื้อจะดำนะครับแล้วก็มีลักษณะผงแป้งกระแจะนะครับหรือเป็นผงเกสรเนี่ยนะครับเคลือบองค์พระอยู่ส่วนเนื้อพระเนี่ยจะเหมือนครกหินเลยนะครับเวลาดูกล้องกำลังสูงนะครับช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ดูพิมพ์พระเยอะหน่อยนะเพราะว่าใกล้งานประกวดงานประกวดน่าจะอยู่หลังเลือกตั้งนะครับให้ทุกท่านได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามระบอบประชาธิปไตยนะครับเลือกตั้งเลือกคนที่ท่านคิดว่านะครับจะสามารถดูแลถ้าเลือกแบบเขตก็สามารถดูแลเขตของท่านได้ดูประวัติดูความเป็นมาดูลักษณะการทำงานต่างๆนะครับ และก็ไปดูนโยบายของพรรคนะครับดูประวัติของพรรคด้วยนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะได้ทำอย่างที่พูดหรือไม่นะครับหรือดูแลกันดีหรือเปล่านะครับให้หลังเลือกตั้งนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเราจะประกวดแต่ว่าท่านที่ประกวดรีบส่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดเร็วๆนี้นะครับส่วนช่วงนี้เนี่ยเราก็จะได้ชม พิมพ์พระผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับพอหมดจากการประกวดนะครับเราก็จะกลับเข้ามาสู่เรื่องราวตอนนี้มีหลายเรื่องที่รออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระร่วงหลังรางปืนนะครับแล้วก็พระเนื้อโลหะต่างๆพระเบญจภาคีนะครับในปีนี้เนี่ยจะทยอยออกเซอร์แล้วนะครับจะกลับมาแล้วก็จะมีการประกวดในพระชุดอื่นๆมากขึ้นนะครับซึ่งบอกทุกท่านเลยว่า การเวลานะครับ และกระบวนการที่ถูกต้องเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างในอนาคตนะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับท่านดูจากงานประกวดเราได้นะครับส่วนใหญ่คนที่ดูในรายการและศึกษามามีความรู้ว่าหาพระมาเนี่ย จะหาพระสมเด็จที่พูดง่าย 80% มาตรวจผ่าน นะครับเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มมีความรู้จากนั้นเนี่ยเราทำมาตรฐานทำหลักสูตรเดี๋ยวท่านรอหลักสูตรเลยครับที่จะเป็นหลักสูตรที่ ขยับเข้าไปสู่หลักสูตรที่เป็นอินเตอร์อีกนะครับจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเรียนนะครับและมีการบรรยายที่ต่างชาติส่วนเรื่องความร่วมมือให้ท่านติดตามนะครับที่ผมมีการ พูดคุยนะครับกับศูนย์ธุรกิจไทยจีนนะครับ ที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับให้รอเลยนะครับถึง ค่อยๆเดินอย่าง step ไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงนะครับถึงวันหนึ่งเนี่ยทุกท่านเองเนี่ยการมีพระสมเด็จเอาไว้นะครับ บอกกันเลยครับว่าจะเป็นของที่มีคุณค่ามากขึ้นเรื่อยๆด้วยกระบวนการนี้นะครับ ผมพูดเสมอนะครับว่า อยากให้ทุกท่านเป็นครูของตัวเองนะครับเมื่อเรา เป็นผู้ที่มีความรู้ความชำนาญสามารถคัดพระได้พระสมเด็จมีเยอะ พระที่ไม่ใช่กลุ่มพระสมเด็จพระที่แท้ก็มีอีกเยอะกลุ่มหนึ่งมีเยอะครับแต่ใครจะเป็นคนที่หาพระได้สวย ใครจะเป็นคนคัดพระที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดและ มีความงดงามวันหนึ่งตลาดพอมันเปิดระบบมาตรฐานอะไรมีครับ การเข้ามาการแลกเปลี่ยนการหาเนี่ยมันจะไม่ได้จำกัดเฉพาะคนไทยแล้วนะครับตลาดจากตลาดที่ผูกขาดจะเปลี่ยนเป็นตลาดที่เปิดกว้างนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยเวลาครับ ท่านจะลงทุนทำสวนปลูกทุเรียนก็อย่างน้อยต้องซื้อที่ดินเตรียมดินเตรียมปุ๋ยเตรียมเมล็ดพันธุ์ถ้านับเวลากันจริงบางคนใช้เวลาถึง5ปี6ปีกว่าจะเก็บเกี่ยวผลได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีวิธีคิดอีกแบบหนึ่งมานานกว่า 20-30 ปีแล้วเพราะฉะนั้นการจะเปลี่ยนวิธีคิดและการเดินหน้าใหม่เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับในติดตามเรานะครับร่วมสนับสนุนกันนะครับแล้วก็เดินไปด้วยกันนะครับก็จะได้เห็นอนาคตนะครับที่ เรียกว่าเป็นอนาคตที่ดีงามสำหรับวงการพระนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ